กราบสวัสดีชมด้วยนะครับ อยู่กับผม SWKT Studio อยู่ในรายการหัวข้อคุยวันอาทิตย์ Special Series ซึ่งซีรีส์ที่ผมจะมาพูดถึงหนังสือที่มีชื่อว่าคิดมากไปหรือเปล่า มีทั้งหมด 40 เรื่องนะครับผมซึ่งผมจะมายกใน สัปดาห์ละ 3 เรื่อง นะครับผมจะแบ่งเป็น 20 EP แล้วสำหรับคนแต่งนะครับผมจะทิ้งผมจะขึ้นรูป Twitter ไว้ให้ ไปรับชมกันเลยครับ ก็สำหรับ EP นี้นะครับผมเป็น EP ที่ 2 แล้วสำหรับ Special Series งั้นเราจะมาพูดกันอีก 3 เรื่องนะครับผมมีข้อติชมมากมายนะครับผมจากคลิปที่แล้ว แต่ว่าในคลิปนี้ผมทำไม่ทันนะครับผมเนื่องจากมันจะต้องไปที่อื่นต่อ ก็ไปรับชมรับฟังกันเลยไป go เรื่องที่ 4 ข้อดีของการทะเลาะ บางครั้งต้องยอมผ่านความไม่เข้าใจ เพื่อที่เราจะเปิดใจให้กัน ในความสัมพันธ์การทะเลาะกันดูเหมือนเป็นเรื่องเลวร้าย แต่ถ้าเป็นไปได้เราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง ไม่ควรมีเรื่องแบบเลวร้ายนะครับผม ไม่ทะเลาะกันดีที่สุด เข้าใจกันทุกเรื่องดีที่สุด และนั่นก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ แต่ในความเป็นจริง การที่คนสองคนต่างที่มา ต่างความคิด ต่างวิถีชีวิต ต้องมาใช้ชีวิตร่วมกัน แบ่งปันเรื่องราว มุมมองในเรื่องต่างๆ ไปด้วยกัน มันก็เป็นเรื่องยากที่ความขัดแย้งจะไม่เกิดขึ้น จริงไหมครับท่านผู้ชม ถ้าใครที่คบกันแล้วไม่เคยทะเลาะกันเลยเนี่ย อาจจะนับว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยนะ ผมว่าโชคดีมากๆเลย แต่จะกี่คนล่ะ กี่คู่ล่ะ ที่โชคดีแบบนั้น สุดท้ายแล้วก็ต้องผ่านการทะเลาะเบาะแว้งในความไม่เข้าใจกันมาด้วยกันทั้งนั้นแหละ ไม่ค่อยมีใครหรอกที่จะไม่ทะเลาะกันแบบเป็นคู่นะ ไม่ว่าเพื่อนรักที่คบกันมาตั้งแต่มัธยม หรือคนรักที่คบกันมาจนลูกโต ก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะไม่ทะเลาะกันเลย อาจจะมีบ้างแต่เล็กน้อย ที่สำคัญคือการอยู่ร่วมกันในช่วงเวลาที่ทะเลาะกันให้ได้ และการเรียนรู้อะไรจากการทะเลาะนั้น หากเราทะเลาะกันปล่อยให้เรื่องมันจบไปงอนง้อแล้วก็แค่หาย เราอาจจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย แต่ถ้าเราเรียนรู้จากการทะเลาะนั้น และหาโอกาสจากการทะเลาะนั้น เราจะพบว่าบางครั้งการทะเลาะมันก็เป็นโอกาสที่ดี ที่เราจะได้เปิดหัวใจให้แก่กัน เพราะบางครั้งเราก็หวาดกลัวการทะเลาะและไม่ชอบการโต้เถียงทำให้เราหลีกเลี่ยงที่จะเปิดเผยความรู้สึกบางอย่างแก่กัน เราเลือกที่จะเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกไว้จนอารมณ์และความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนั้นเริ่มขยายใหญ่ และวันหนึ่งมันก็อาจจะแตกดังโพละออกมา กลายเป็นระเบิดเวลาของความสัมพันธ์ที่เราสะสมชวนนวล ไว้ทุกวันโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว แต่การทะเลาะกันมันทำให้เราเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อกัน เปิดเผยความรู้สึกความคิดที่มีต่อกัน ในแง่มุมที่บางทีเราเองก็ไม่กล้าจะพูด ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหยิบเอาคำพูดเหล่านั้นนะเป็นความ ขุ่นเคืองใจหรือว่าแปลมันมาเป็นความเข้าใจ ของเรา เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้และเข้าใจกันมากกว่าวันที่แย่ ข้อสรุปของเรื่องที่ 4 นะครับผม ที่สำคัญคือ การอยู่ร่วมกันในช่วงเวลาที่ทะเลาะกันให้ได้ และการเรียนรู้อะไร จากการทะเลาะนั้นนั่นเอง เรื่องที่ 5 ข้อดีของความห่างมันช่วยเรามองเห็นความคิดถึงชัดเจนขึ้น เอาจริงๆเนี่ยถ้าเราเลือกได้ก็คงไม่มีใครอยากอยู่ห่างกับคนที่รักเราหรอก หากเป็นได้เราคงอยากจะเจอเขาให้บ่อยที่สุดอยู่กับเขาให้นานที่สุด ใช้เวลาร่วมกันให้นานที่สุด แน่นอนผมก็เช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นการที่คนสองคนรักกันไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเขามีชีวิต ของเราจะเป็นชีวิตเดียวกันเสมอไป ใช่ มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เรากับเขาจะมีชีวิตร่วมกัน แค่ส่วนเดียวนะ แต่ในอีกด้านหนึ่ง เขาก็ยังมีชีวิตของเขา เราก็ยังมีชีวิตของเรา ในขณะที่เราใช้ชีวิตร่วมกัน เราต่างก็ต้องใช้ชีวิตของตัวเองด้วย เพราะเราต่างต้องชีวิตของตัวเราเอง แม้ไม่ได้ปรารถนา แต่บางช่วงเวลาเราก็ต้องยอมที่จะห่างกัน ถึงความห่างนั้นจะทำให้เรารู้สึกทรมานใจมากมายเพียงใด เมื่อเร็วๆนี้ผมได้ไปดูสารคดี Chef's Table ทาง Netflix สิ่งที่ผมสนใจเชฟท่านนั้น ไม่ใช่วิธีการที่เขาทำอาหาร แต่คือวิธีคิดของเขาเกี่ยวกับความรัก แต่คือวิธีคิดของเขาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ เชฟท่านนั้นมีคนรักที่เขาเรียกว่าคู่ชีวิต แต่เขาเลือกที่จะอยู่กับคู่ชีวิตของเขาแค่เดือนละ10วันเท่านั้น ส่วนอีก 20 วันที่เหลือให้แต่ละคนใช้ชีวิตของตัวเอง เชฟท่านนั้นให้เหตุผลว่า เพราะความห่างจะทำให้เราปรารถนาซึ่งกันและกัน เพราะการอยู่ด้วยกันตลอดเวลาจะทำให้ทำลายความปรารถนานั้น ไม่ได้บอกว่าเห็นด้วย ไม่ได้บอกว่าถูก แต่อยากบอกว่านั่นเป็นมุมหนึ่งในความห่าง ที่เราอาจเผลอมองข้ามไป หรือไม่ทันได้มอง ผมเชื่อว่าความสัมพันธ์เป็นเรื่องของการจัดวางระยะของคนสองคน ระยะไหนที่ควรใกล้ ระยะไหนที่ควรไกล ใกล้ไปบางทีก็อาจน่าเบื่อและอึดอัด แต่ห่างกันบางทีก็คิดถึง การที่เขามีชีวิตของเขาและเราใช้ชีวิตของเรา ในขณะที่เราต่างมีชีวิตร่วมกัน เป็นการสร้างสมดุลให้ความรักสัมพันธ์ได้ดีที่สุด และ ใช่ไหมว่า บางครั้งความห่างก็ทำให้ความคิดถึงเดินทางได้ดีขึ้น ข้อสรุปของเรื่องที่ 5 นะครับ ความห่างจะทำให้เราปรารถนาซึ่งกันและกันครับผม เรื่องที่ 6 ข้อดีของข่าวร้ายทำให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับความเป็นจริงมากขึ้น ข่าวดีคือข่าวที่ทุกคนอยากฟัง เฝ้ารอคอยปรารถนาที่จะได้ยิน ส่วนข่าวร้ายคือ ข่าวที่ทุกคนเบือนหน้าหนีและภาวนาขอให้ไม่เป็นเรื่องจริง หากคุณไม่ใช่ดาราบางคนที่ถือว่าการไม่มีข่าวร้ายคือข่าวร้าย ส่วนการมีข่าวร้ายถือว่าเป็นข่าวดี ดีกว่าเงียบไปเลย ถ้าเราเป็นคนธรรมดาทั่วไปก็ไม่แปลกอะไรที่เราจะไม่ชอบข่าวร้ายนัก เพราะข่าวร้ายมักหมายถึงการต้องรับรู้เรื่องราวที่มันแย่หรือที่มันไม่ดี สิ่งที่ใจเราไม่ได้ปรารถนาอยากจะรับฟัง อะไรก็ตามที่เลือกได้เราคงอยากจะเลือกที่จะแบบ ไปให้พ้น แต่สิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นแล้ว เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เลย ที่เราทำได้คือเผชิญหน้าเพื่อจะผ่านมันไป ซึ่งการเผชิญหน้านั่นแหละ ก็คือวิธีการที่ดีที่สุดที่เราจะพาตัวเองออกจากข่าวร้ายไปได้ ไม่ใช่ด้วยการหลอกตัวเอง ไม่ใช่ด้วยการหลบหนีความจริง การเผชิญหน้ากับข่าวร้ายให้ได้เท่านั้น คือวิธีการที่จะพาตัวเราผ่านไป แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการผ่านข่าวร้ายไปให้ได้ คือการทำให้อย่างไรที่เราจะเรียนรู้จากข่าวร้ายนั้น เพื่อให้ความเศร้าที่เข้ามาไม่ได้สูญเปล่า แม้เราไม่อยากรับฟังข่าวร้าย แต่ในขณะที่เราก็รับฟังข่าวร้าย ข่าวร้ายนั้นกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับเราอยู่ ใช่ครับ เงี่ยหูฟังให้ดี บางทีข่าวร้ายก็มีสารดีๆจะบอกเรา ข่าวร้ายกำลังจะบอกกับเรา ว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่ข้อดีแน่ละ และเมื่อไหร่ที่เรารู้ว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่ข่าวดี สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราจะมีสติมากขึ้น ประมาทกับชีวิตน้อยลง ยอมรับได้ว่า โลกนี้มันก็มีทั้งสุข ถุยอะไรล่ะ มีทั้งสุขและทุกข์ ไม่ได้มีแค่ด้านใดด้านเดียว วันนี้สุข พรุ่งนี้ก็อาจจะทุกข์ วันนี้ทุกข์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีความสุข ชีวิตมีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายมาหาเราได้ในทุกช่วงของชีวิต การไม่จมไปกับข่าวร้ายและไม่หลงไปกับข่าวดี จะช่วยเราประคองชีวิตไปได้ตลอดรอดฝั่ง ข้อสรุปของเรื่องนี้ การเผชิญหน้ากับข่าวร้ายให้ได้เท่านั้น คือวิธีการที่จะพาเราผ่านมันไปได้นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมอาจจะทำได้ไม่เต็มที่ ผมอาจจะทำได้แย่หน่อย ใจผมอยากจะทำให้มันดีกว่านี้ แต่ผมทำไม่ทันแล้ว แต่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพิ่มกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Run, better run, faster than my bullet. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, outrun my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet.